กรมอุตุนิยมวิทยากันบ้างนะคะประกาศเตือนเรื่องของสถานการณ์สภาพอากาศนะว่าเป็นอย่างไรขณะนี้บริเวณความกดอากาศสูงนะคะมีการแผ่ปกคลุมที่ประเทศจีนตอนกลางแล้วนะคะแล้วก็จะแผ่ปกคลุมมาถึงจีนตอนใต้ค่ะและประเทศเวียดนามตอนบนในวันพรุ่งนี้นะคะก็เลยส่งผลให้ร่องมรสุมที่พาดบริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีกำลังที่แรงขึ้นค่ะทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีฝนหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งโดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะผลกระทบจากร่องมรสุมนี้นะคะจะเริ่มที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นจะมีผลกระทบในช่วง สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนั้นระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมทั้งปริมาณฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยส่วนพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีขอนแก่นสกลนครและนครพนมภาคกลางนั้นมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีกาญจนบุรีราชบุรีและสุพรรณบุรีภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองตรังและสตูลทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของ